สาธุ ขอให้องค์พระธาตุขามแก่นช่วยดลบันดาล ให้ออฟฟี่และชมพู่ได้ลูกค้าเยอะๆ ได้ขายรถหมดโชว์รูมเลยนะคะ ภายในสงกรานต์นี้ค่ะ สาธุ สบายใจแล้วชมพู่ค่ะ ขอต้อนรับสู่เทศกาลสงกรานต์ของปี 2568 นะคะ พี่ออฟฟี่ค่ะ
ชมพู่ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะเรามีรถตัวใหม่นะคะ ที่จะมาให้เพื่อนๆ เอาไว้ขับไปเที่ยวสงกรานต์ชม เป็นรถรุ่น New Mazda 2 Essential นะคะ เขาเรียกว่านิยามของเราคือใครๆก็สามารถ
ซื้อรถได้
ซื้อได้ โอ้โห ราคาพิเศษนะคะ ราคาย่อมเยาเลยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเลยนะคะ ว่าความคุ้มค่าของรถคันนี้น่ะมันน่าแบบโดนขนาดไหนนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่อ๊อฟ
นี่คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะสี Aero Grey สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ที่เราจะเรียกว่ารุ่น
รุ่น Prime ค่ะ
Prime นั่นเองนะคะ แต่พวกเราค่ะเรียกง่ายๆว่ารุ่นพี่มี่ค่ะ <laughs> พี่มี่ของเรานะคะ รุ่น Prime ค่ะ ราคาอยู่ที่
529,000 บาท
โอ้โห
ราคาน่ารัก
น่ารักกรุบกริบมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
จากปกติรุ่นเดิมค่ะที่ราคา
99,000 บาทใช่แล้วค่ะ
599,000 โอ้โห ลดไปเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าของเราค่ะ รุ่นนี้ค่ะ น้องๆเด็กๆ หรือว่าเพิ่งเรียนจบใหม่เพิ่งเริ่มทำงาน หรือถ้าต้องการซื้อรถเพิ่มนะคะ ในราคาที่ไม่แพงมาก
ใช่พี่อ๊อฟ
ต้องมาเลือกรุ่นนี้เลยชมพู่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรให้บ้างค่ะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ
เป็นดำด้าน
ดำด้านนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่ามันจะไม่มีตรงนี้นะสีเหลืองอะค่ะ ที่เป็นในรุ่นโฉมเดิมเนาะที่มันจะมีตัวสีเหลืองที่แบบทำให้มันดูตัด
น่ารักน่ารักใช่
ให้มันดูน่ารักค่ะ แต่อันนี้คือมันดูหล่อเท่สปอร์ตเรียบหรูค่ะ
เรียบๆไปเลย ถูกต้องค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะจะเป็นไฟ LED
ไฟ
ยังเป็นไฟ LED ใช่แล้วค่ะ
LED โอ้โห ตัวนี้ค่ะ รุ่นเริ่มต้นในบางแบรนด์นะคะ ก็ยังเป็นไฟ
ฮาโลเจน
ฮาโลเจนอยู่เลยจ้า
ถูกต้อง
ทีนี้เรามาดูในตัวเริ่มต้น ปกติตัวเริ่มต้นมันก็จะเป็นล้อกระทะอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าล้อกระทะ รุ่นนี้เปลี่ยนใหม่นะพี่อ๊อฟ
เปลี่ยนใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสีเงินนะคะ ตัดเงา ให้มันดูเท่เข้ากับสีตัวรถมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะพี่อ๊อฟ
ค่ะ แล้วก็ตัวสีประตูตัวนี้นะคะ สีนี้ก็เป็นสียอดนิยมอยู่แล้ว อย่างที่พี่อ๊อฟบอกไปค่ะแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังนะคะ ไฟก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระก็คือต้องเปิดจากด้านใน เดี๋ยวพี่อ๊อฟเปิดให้ค่ะ เดี๋ยวชมพู่เป็นคน เปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ
นี่ค่ะ
ที่เก็บสัมภาระจุเยอะมากๆค่ะไม่ต้องวางหลังท้ายกระบะตอนขนกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะไม่เปียกน้ำแน่นอน
ใช่ค่ะพี่ออฟแต่ว่ารุ่นนี้ค่ะในรุ่นนี้นะคะสามารถพับเบาะได้แต่เป็นแบบ100%
แบบ 100% ค่ะดึงตัวนี้เข้าหาตัวเองค่ะปึ๊บแล้วก็เข้าไปพับด้านในได้เลยค่ะนี่ ขนของชิ้นใหญ่ได้เลยนะคะอยากขนของกลับบ้าน
ใช่ค่ะ แบบจุใจเลย
แบบจุใจก็ยัดเข้าไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พับง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ รถ Mazda 2 นะคะก็คือเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินสามารถเติมน้ำมันได้ที่มี E20
95แล้วก็
95
E10 ค่ะ
E10 ก็สามารถเติมได้นะคะเลือกเติมได้หลากหลายน้ำมันเลยค่ะแต่ว่ายกเว้นน้ำมัน
ถูกต้องค่ะ
91 นะคะ Mazda จะไม่ได้รองรับน้ำมัน 91 ค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ภายในนะคะด้านหน้านะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะด้านหน้าสีดำแล้วก็ด้านข้างจะเป็นสีเทานะคะเดินตะเข็บเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเหมือนกันค่ะชม
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะมัลติฟังก์ชันก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธมีสายที่โทรเข้ามาสามารถกดรับสายวางสายได้เลยค่ะแล้วก็
บลูทูธ
แต่ตัวเริ่มต้นของเราจะไม่ได้มี Cruise Control นะคะก็ให้ใช้งานได้แบบได้ง่ายมากขึ้นซึ่งลูกค้าบางท่านก็บอกว่าไม่ชอบเพราะมันไม่ได้ใช้เลย
ไม่ชอบ แล้วก็ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอมันทำให้ราคารถมันสูงจนเกินไปนะคะแล้วก็มาดูที่ตัวหน้าจอค่ะตัวนี้หน้าจอก็น่ารักตะมูตะมีนะคะน่ารักตะมูตะมีค่ะตัวนี้
ใช่พี่ออฟ แต่ว่ามันก็ใช้งานง่ายนะ
ใช้งานได้ง่ายเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเชื่อมต่อบลูทูธได้อันนี้ก็จะตัว แอร์นะคะก็จะเป็นเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าตัวนี้มันจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวที่ปรับแอร์นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ manual ค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ
USB
USB ให้1ช่องนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินสายติดตั้งกล้องค่ะก็สามารถเสียบที่ช่องนี้ได้เลยแล้วก็ตัวคอนโซลนะคะก็จะเป็นตัวคอนโซลสีดำพลาสติกสีดำนะคะเข้ากับตัวรถค่ะแล้วก็ตัวเริ่มต้นของเราก็ยังเป็นเกียร์ออโต้เหมือนเดิมอยู่แล้ว
สีดำ ใช่ค่ะ
สามารถ change เกียร์เป็น manual ได้นะคะปรับได้2ระบบออโต้แล้วก็ manual ในตัวใช้ดีในสำหรับการขึ้นเขาลงเขานั่นเองค่ะที่สูงที่ลาดชันก็สามารถเพิ่มเป็น manual ได้เลยตัวก้านเบรกนะคะก็จะสำหรับ Mazda 2 อยู่แล้วค่ะตัวหน้าจอนะคะหน้าจอก็จะเป็น สามารถแจ้งเตือนเกี่ยวกับการนำรถเข้าเช็คระยะก็จะมีรูปประแจสีส้มในการโชว์เตือนให้นะคะมีให้ทุกรุ่นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะด้านหลังเป็นยังไงบ้างคะชมพู่
ด้านหลัง
นั่งสบายไหม
นั่งสบายนะคะขนาดชมก็สูงอยู่ที่ 173 ค่ะ แต่ว่าก็นั่งสบายนะคะ
173 ใช่ไหม ยืดขาได้ปกติไหม
ยืดขาได้ปกติ แต่ว่าถ้าสมมุติถ้าคนขับ
ไม่ ที่แบบตัวสูงแล้วก็แขนขายาวเนาะขายาว
ใช่ขายาวกว่านี้แต่ว่าก็ยังนั่งได้นะ นั่งได้สบายเลย
แล้วก็หัวค่ะชน
ไม่ชนนะคะ
ไม่ชนเนาะก็คือนั่งได้ปกติสบายเพราะว่าส่วนมากเพื่อนๆก็จะบอกว่า
ใช่
Mazda 2 มันแคบจนเกินไปนะคะ นั่งไม่สะดวกสบาย
ใช่
ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้ชมพู่นั่งให้ดูแล้วนะคะ นั่งได้ปกติเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ชมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบรุ่น4 ประตู
ก็จะมี5 ประตู
5 ประตูให้เพื่อนๆดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีค่าสีค่ะตัว 5 ประตูก็จะให้อารมณ์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรถมันก็จะดูน่ารักขึ้นนะ
ใช
ซี่ ดานมันก็จะดูมีความเท่สปอร์ตนั่นเองค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูรอบคันนะคะ ว่าตัว 5 ประตูเป็นยังไงบ้าง ภายในจะเหมือนกันกับตัว 4 ประตูนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าด้านหลังมันจะมีความต่างกันนิดนึง
เดี๋ยวเปิดที่ด้านหลังให้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวด้านหลังนะคะ ก็ที่เก็บสัมภาระก็จะเล็กลงหน่อยค่ะ แต่ว่าข้อดีของตัว 5 ประตูเวลาเราพับเบาะนะคะ เราสามารถเก็บของได้จุมากกว่าตัว 4 ประตูนั่นเองชมพู่
ใช่ค่ะ
ลองกดแล้วก็พับดูนะคะ ด้านข้างนี่ค่ะ ปึ๊บแล้วก็ดันได้เลยจากด้านหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องผู้โดยสารใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าหลายๆท่านก็เอาตัว 5 ประตูนะ ไปเปิดท้ายขายของอะชมพู่
ใช
เห็นเย่อะมากเลยนะ Mazda 2 ของเราค่ะ ใช้งานได้อเนกประสงค์ทุกอย่างเลย
แต่ชมมีคำถามนะ
คำถามอะไรอะ
ทำไมรุ่น4ประตูอะไม่สามารถเปิดจากด้านหลังได้ แต่รุ่น5ประตูสามารถเปิดจากด้านหลังได้อะพี่อ๊อฟ
ชมพู่ลองสังเกตนะ ปกติตัว 5 ประตูอ่ะจะเปิดจากด้านหลังได้อย่างเดียว จะเปิดจากภายในไม่ได้แต่ถ้าตัว
อ
4 ประตูค่ะ
ืม
สามารถกดเปิดจากภายในได้เลย แล้วก็แต่ว่าด้านหลังมันจะเปิดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็จะแตกต่างกันแบบนี้เพื่อนๆหลายคนก็จะงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมตัว 5 ประตูมันเปิดได้ทันทีเลยอ่ะ
อืม
แต่ว่า การเปิดด้านหลังอะค่ะ จะต้องมีกุญแจที่อยู่กับตัวนะ ถ้าไม่มีกุญแจก็เปิดไม่ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ เห็นรถสวยๆแบบนี้อยากได้รถกับเราค่ะ เรามีแคมเปญพิเศษนะคะ แคมเปญของเราแคมเปญแรกเลย เพื่อนๆทุกคนจะชอบถามหาส่วนลด
ใช่ส่วนลดสูงสุดจะอยู่ที่50,000 บาทพี่อ๊อฟ
หรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พิเศษไปให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวพวกดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าส่วนลดก็จะน้อยลงนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้รถที่ราคาพิเศษกว่านี้ค่ะ ทักหาพี่ออฟฟี่ได้เลยที่เบอร์ 0954697462 ID Line ค่ะ ออฟฟี่ 10M9 นะคะ
หรือว่าทักหาชมพู่ได้นะคะเบอร์โทรค่ะ 063-224-4156 ค่ะ ID Line นะคะ Jiedoichom ค่ะ
หรือเข้าไปคุยกับพวกเราได้ที่เพจ Mazda Lady นะคะ ก็จะมีเซลล์หลาย ๆ ท่านที่คอยดูแลอยู่ และสามารถทักหาที่เพจกลางได้เลย
เพจกลางใช่ค่ะ
โชว์รูม Mazda PIJITPHET ขอนแก่นค่ะ ถ้าอยากได้รถสวย ๆ อยากเห็นคันจริงเข้ามาหาพวกเราที่โชว์รูมได้เลยนะคะ ยินดีดูแลค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย